เครื่องตรงนี้ สุดนี้นะคะ โอเคเราตัดกันแล้วนะจ๊ะ พี่เจ็บพี่บอกอีกนะคะ นิดเดียวค่ะ อยากพักไหมคะ อยากเบรกไหมคะ รำคาญมากแล้วใช่ไหมคะ อยากให้มันออกไปสักที ชึบเจ็บนิดนึงนะจ๊ะ ออกจากอุดรกี่โมงคะ คิดว่า ถ้าออกจากอุดร ก็ต้องขี่ไปอีก3 ชั่วโมงกว่าจะถึงบ้านใช่ไหมจ๊ะ นิดนึงนะคะ
4 ทุ่มนู่นแหละถึงจะถึง
4 ทุ่มถึงบ้าน พักผ่อนนอน ตื่นขึ้นมาทำงานใหม่เนาะ
ทำงานต่อพรุ่งนี้
นิดนึงนะคะ คนเก่ง
อื
เรียบร้อยค่ะพี่
ม โอ้โห
พี่เผ็ดเหรอคะ <laughs> พี่แอบกินส้มตำระหว่างอิงตัดหรือเปล่าคะ เรียกอิงกินด้วยนะ
อือหือแต่เธอดูสิ เธอก็นั่งจิ้มจิ้มแล้วก็เจ็บเจ็บอย่างนั้นแหละเออหญิงดูสิ
ใครจิ้ม
น่ากลัว <laughs> นั่นแหละฉันก็ดูแต่อย่างนี้แหละ
โล่งแล้วค่ะโล่ง
เขาเห็นไหม
โล่งเลยไหมคะ โล่งไหมคะ โล่งมาก
อืม
สมกับขี่รถมา3 ชั่วโมง
ใช่
ใช่
เดี๋ยวอิงวัดให้พี่ดูนะคะ
โอ้โห นี่แหละอยากมา
อือหือไหมจ๊ะ
เนี่ยแต่
เป็นงานอลังการเหมือนกันนะคะ
เนี่ย มันเป็น เล็บ
มันเป็นทั้งเล็บทั้งหนังเลยค่ะพี่ขา
มันไม่ออกนะแต่
เพราะว่า คุณพี่ช่างท่านเก่าเขาดันดันเข้ามานะคะอาจจะเป็นเพราะว่า
เออแมนเวลาเขาจิ้มอย่างนี้นะ
อย่างที่บอกกรรไกรเขาไม่ support ใช่ค่ะกรรไกรเขาถึงแค่นี้เห็นไหมคะ
ไม่ถึง ไม่ถึง มันสั้น
มันเลยทำให้ไม่ถึงบางที
อือหือ
คุณพี่เขาดันดันดัน หนูมั่นใจว่าเขาน่าจะอยากทำให้ลูกค้าออกอยู่เหมือนกัน แต่ว่า
มันเอาออกไม่ได้กรรไกรมันสั้น
ใช่ ค่ะ พอมาดันดันดันปุ๊บมันก็เลยเป็นเกาะเป็นพังผืดอะค่ะทำให้พี่คันคันเคืองๆเจ็บ
เหมือนมันสะสมนานเลยนะแต่
ใช่ แต่สะสมอันนี้จะไม่ได้รับเงินออมทรัพย์แต่อย่างใดนะคะ
อืมใช่ ยิ่งทรมาน
<laughs> หายไหมคะ หายเลยดีใจด้วยนะคะ สมกับขับรถมาไกล ขอบพระคุณมากๆที่มาหานะคะ เดี๋ยวคอยไปดูคลิปนะ
อือหือ